เอ้ยแม่ไปไหน
ไปงานวันเกิดโมจ้า
เอ๊ะมันสุดงานมันเกิดยังมีครับพี่น้องครับมาโอ้เดี๋ยวของขวัญให้หมู
นี่ราคาของขวัญ
อ่านมาทานดีใช่ไหมฮะสุดงานมันเกิด
สองขวดใหญ่ค่ะอย่างตีลังกาเมื่ออยู่ค่ะเมื่อเอิญนี่ราคาสูตรนี่
ขี่กินขี่วันนี้สุดยังเนี่ยนี่เบิ่งเบิ่งสุด
สูตรแดงค่ะ
เอ๊ะ
มันเดือดดีเลย
พี่บูน
นี่เอ็มมี่จะไปวันเกิดหมูนี่ของขวัญนี่มันซื้อมาให้เนี่ย
นี่ของขวัญให้โม
นี่ครับของขวัญวันเกิดให้หมู
โมกระเทอต้องกินแนวนี้
กระหมูหมูกระเทยบ่
แม่โมกระเทอต้องกินแนวนี้ค่ะ
ใครโทรมาครับสายซะก่อนนั่น
สงสัยพวกนั้นล่ะค่ะที่
อ่าเลยครับเขาโทรนำมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ก็สีเดียงวันเกิดด้วยกันครับ แต่ว่าเกิดพร้อมกันตอนนี้โอ้สุดงานวันเกิดมาทานดีวะมันจะได้มากไหมมีมันนี่
มาจ้ะ
อย่าให้รับนะ
บ่รับจ้า
อ้าก็ได้ใจอยู่แต่ว่าสุดงานวันเกิดไหมสุดแดงได้วะแม่นอันตัดออกที่เฮ็ดเองหรือมันขาดบ่
มันเป็นแนวนี่ค่ะ
โอ้สุดเออ
เสือส่งมาส่งมันไปแนวนี่ล่ะค่ะ เสือต้นนี้แนวนี้ค่ะ
โอ้ เสือหากิน เสือมัน
แม่นเสือมันมันค่ะจะหากิน
แต่ข่าวว่าวันที่สิบห้ามิถุนาเขาจะปลดเอกมาล่ำบ่แม่นอยู่บ่
บ่ฮู้คือกันจ้า
จะได้เห็นข้าวโพดเนาะ
สิแม่นอยู่ว่าจักจ้ะ
โอ้เสด็จเตียนอาหารนะครับ
สิได้เต้นแล้วล่ะค่ะบัดนี้
ใส่รถคันไหนไป
มอไซค์คันนั้นจ้า
เออเอาเอาเอาเดินทางปลอดภัยฝ่ามาเลย
ค่ะบ่เกินสามทุ่มค่ะ
เขาให้ฮะ เขาให้หาทุ่มแล้วเขาเลื่อนหาทุ่มแล้วเคอร์ฟิวเออ
ห้าทุ่มบ่ค่ะสี่ทุ่มจ้า
เออสี่ทุ่มสี่สิบเก้ายังมากกันเลยเดี๋ยวไปเปิดเพลงเต้นตีนังกาบับบับไปเลยเนาะ
พอได้ตีลังกาเสร็จและค่ะมื้อนี้อันก็เลยไปสุดนี่ล่ะค่ะ
อ่ายังแจ้งยังแจ้งโอ้ ยสุด มีนัดผู้บ่าวไว้อยู่บ่
บ่ค่ะมีแต่กระเทยตีลังผู้บ่าวบ่มีจ้า
เออ หาทานก็หาผู้บ่าวมานำตัวมันจะครบ
บ่มีจักสิหาไสก็กินกันเองนี่แหละ
โอ้ยอย่าไปกินเองนะกูว่าคนทิ้งลกกระเทยกินกันเองมันนี่ไหม
โอ้ยอยู่อยู่บอกอะไรกูสารเลย
ฮะ
จะได้ยินกันเอง
โอ้ยบ่ได้กินจังซ่าน
อ้าว
อันนี้ล่ะค่ะเบิดแล้วเด้อค่ะ
มันมันบอกแตะขี้เดียดเนาะ
บอกนี่เหี้ยอะไร
เออมันมีผู้ชายที่กินกันเองกันสันแม่ง
กินกันเอง
มันกินแนวอะไรวะเออ
จะเตรียมลมไปนะ
คือจะพอเด้
โอ้ย มึงไหน
เออหาทานครับถึงงานมันเกิดอ่าโชคดีโชคดีมันมันผู้ชาย
มันมาซา
เออเอาเอาเอาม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 าถ่ายรูปแล้วจังหวะนี้นะมาถ่ายรูปให้จังหวะนี้เนี่ยมามาถ่ายรูปจังหวะนะ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ มาค่ะจะพาไปแล้วค่ะ
นี่ไปแล้วครับ
กำลังจะขึ้นรถแล้วนะคะ
อ่าโอเคโชคดี บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ